หลายครับ พี่น้องทราบไหมว่า คนที่ จะตกอยู่ในห้วงของวิกฤตดุนยาเนี่ย อาจจะขายศาสนาเนี่ยมันมีคนอยู่สี่ประเภท เวลาเกิดวิกฤตแล้วใจเสียใจหายคิดอะไรต่อมีอะไรมากมายก่ายกอง มีคนอยู่สี่ประเภทเวลาเกิดวิกฤตแล้วเขาจะไม่รอดในอาคิเราะห์ พี่น้องหนึ่ง กิลละตุลอิลมิ ไม่สนใจเรื่องความรู้ ไม่แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกัสรตุลญะฮลิและก็ความไม่รู้นี่มาก พี่น้อง อ่านภาษาอาหรับไม่ออกเนี่ย เป็นชาวสวรรค์ได้ไหมผมถาม ไม่ได้เรียนแต่อ่านหนังสือไทยออกหมดอะ เป็นชาวสวรรค์ได้ไหมผมถาม อัลลอฮุอักบัรอย่างง่าย นะคือพี่น้องอย่าลืมว่าผมพูดตอนต้นเนี่ยใครเดินเข้าหาอัลลอฮ์หนึ่งคืบอัลลอฮ์มาสอก เราภาษาอาหรับก็อ่านไม่ได้แต่ตดูกุรอานแปลไทยเวลาอ่านแล้วแปลไทยแล้วก็ร้องพี่น้องครับ เวลาอ่านคำพูดของอัลลอฮ์ที่อุลามะเขาแปลมาเป็นภาษาไทยร้องไห้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย นะไม่จำเป็นหรอกครับคนที่อ่านภาษาอาหรับแล้วจะเข้าสวรรค์ได้บางทีอ่านภาษาอาหรับได้จบมามีปัญญาไปนรกก็ได้ ใช่ไหมเพราะอะไรปิดเนี่ยไม่เอาคำสอนที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์มาสอนเขา นี่มันเป็นเรื่องอันตรายที่สุดพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เพราะฉะนั้น พี่น้อง เรามาดูว่า บุคคลที่ มีสี่ประเภทที่บอกไปแล้วหนึ่งประเภทคือหนึ่งความรู้น้อยและความไม่รู้นั้นมากเวลาหมดไปกับเรื่องของดุนยา เนี่ยพี่น้องครับถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ให้เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ย คนนี่มันจะเพลินกับดุนยาไปขนาดไหน นะครับ แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แบ่งไม่ได้ ไปรู้ตัวอีกทีก็ เจ็บครั้งนี้นะมันอาจจะถึงอายันเสร็จเลยพี่น้องครับ นะเพราะคนที่ดำเนินชีวิตในดุนยาในสภาพที่ผินหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยเวลาเขาเจ็บใกล้จะตายเนี่ยเขาพูดอะไรออกมารู้ไหม อัลลอฮ์ฉันจะตายแล้วนี่ เพิ่งจะอยู่ไม่นานเลยสว่าแต่อายุในแปดสิบแล้วอยู่อย่างไหนล่ะอยู่อย่างผินหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮ์นะ ฉะนั้นนบีถึงพูดนะ คนที่ฉลาดนั้น มันดานานับซะฮูวะอามิลาลิมาบะดันเมา คนที่ฉลาดหรือคนที่มีความคิดดีนั้นคือคนที่เตรียมอามันอิบาดะห์ไว้ในดุนยานี้ วันที่เขาจะตาย นั่นคือคนฉลาดคืออยู่ดุนยาเนี่ยเขาทำงานดุนยาเนี่ยจะทำธุรกิจอะไรก็ช่าง เอาแค่เรือนร่างให้ไปอยู่กับมัน แต่หัวใจไปอยู่กับอัลลอฮ์ แต่ถ้าเราเอาเรือนร่างไปถมกับมันด้วยเอาหัวใจด้วยพี่น้องเจ๊งเลยครับ เวลาอัลลอฮ์ให้มานี่จะบอกเลยของฉัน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 อัลลอฮุอักบัรพี่น้อง เพราะฉะนั้น คนประเภทที่สอง ตัรกุลอิสลาม การดำเนินชีวิตในดุนยาของเขาทิ้งอิสลามเลย ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น พี่น้องครับ อันที่สามอิรติกาบุซุนูบวัลมาอาซี ยืนอยู่กับการทำบาปยืนอยู่กับการทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนประเภทที่สี่เวลาเกิดวิกฤตและเขาจะไม่รอดคืออินติฮากุลฮุรมาตคนที่ละเมิดข้อห้ามของอัลลอฮ์ พี่น้อง